เนื่องจากว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่ low ของ2ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะ2ปีที่ผ่านมานักลงทุนคงจะไม่เคยเห็นราคา 18,000 กว่า 19,000 กว่า เพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างต่ำจึงทำให้นักลงทุนไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวทั่วโลกก็ทยอยเข้ามาแต่โดยส่วนใหญ่นักลงทุนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็คือนักลงทุนที่สะสมเป็นสร้อยเป็นเหรียญอย่างที่อเมริกาก็จะซื้อเหรียญกันถือว่าขายเหรียญเป็นยอดสูงสุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคงจะเป็นอาการเดียวกันก็คือว่า
อ๋อ
ด้วยความที่มันถูกนักลงทุนรายย่อยก็ถือโอกาสเข้ามาทยอยสะสมแต่นักลงทุนต้องใช้ความระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้ามองตามเส้น trend line เนี่ยเหมือนว่ายังไม่จบ low อาจจะมีโอกาสย่อลงอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้านักลงทุนถือว่าซื้อสินทรัพย์ที่พึงพอใจเอาไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้เก็งกำไรก็ถือว่าเป็น ราคาที่เหมาะสมที่น่าจะทยอยเข้าแต่ถ้านักลงทุนที่ลงทุนเพื่อการเก็งกำไรเนี่ยณที่จุดต้านใหญ่แต่ละจุดจะต้องออกมาเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะหลุดลงมาได้
ครับ ครับ
แนวต้านของสัปดาห์นี้เราให้แนวต้านแรกก็คือต้านของสัปดาห์ที่แล้วคือ 1,420 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่าง 1,420 20 ถึง 25 เนี่ยเชื่อว่าช่วงนี้อาจจะมีการขายทำกำไรออกมาแต่ถ้าทองคำสามารถเบรก 1,420 ขึ้นไปแล้วไปยืนอยู่เหนือระดับ 1,430 ได้เนี่ยโอกาสที่จะไปเล่นระดับบนคือ 1,430 ไปจนถึง 1,480 ได้แต่ถ้าภายในสัปดาห์นี้ไม่สามารถผ่านแนวต้านได้ก็จะมีการย่อลงมา แนวรับของสัปดาห์น่าจะมาอยู่ระดับ 1,380 1,360 แล้วก็ 1,350 เป็นลำดับไป แต่ต้องใช้ความระมัดระวังถ้าหลุด 1,320 ให้ปรับพอร์ตเพราะมีโอกาสจะลงไปได้อีก100เหรียญนะคะ
ครับหมายถึงว่า
ค่ะ
1,320 ถ้าหลุดตรงนี้ ก็ให้ปรับพอร์ตคือขายออกไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะขายออกมาก่อนแล้วค่อยช้อนซื้อทีหลังโอกาสที่จะลงมาซื้อตรงแถวระดับ
ครับ
1,250 มีหรือถ้าหลุด 1,250 ก็จะเป็น 1,150
ครับ
เพราะฉะนั้น2จุดนี้จะเป็นจุดรับถัดมาเหมือนกับตอนที่ดิฉันเคยบอกว่าแนวรับใหญ่อยู่ที่ 1,530 พอหลุด 1,530 รับถัดไปอยู่ 1,480 แล้วก็ 1,320 มันก็ลงมาตามแนวรับเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วปัจจัยที่จะมามีผลกระทบใน สัปดาห์นี้จะมีอะไรไหมต้องติดตามไหมครับคุณพวรรณครับ
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยปัจจัยฐานมีผลกับทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ครับ
สังเกตได้ว่าเวลาหลุดแนวรับแต่ละหลุดแต่ละที่เนี่ยมันเป็นการเทขาย ออกมาโดยเป็นปัจจุบันการเทรดเป็นอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลุดแนวรับลงมากี่เปอร์เซ็นต์ เคาะซื้อเคาะขายเป็น automatic หรือการตั้ง stop loss อย่างที่ดิฉันบอกว่าถ้าหลุดจุดนี้คุณควรจะตั้ง stop loss
ครับ
อะไรประมาณนี้มันทำให้หลุดลงมาปัจจัยพื้นฐานมีผลกับทองคำไม่มากเท่าไหร่แต่
ครับ ครับ
สิ่งที่ต้องจับตามองสำหรับสัปดาห์นี้เรื่อง ถือว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์หลักก็น่าจะเป็นการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ครั้งที่ 1 คาดการไว้ที่ 3% ถ้าออกมา 3% จริงๆหรือสูงกว่า 0.4 เพราะว่าไตรมาส 4 final ไตรมาส 4 อยู่ที่ 0.4 เนี่ยโอกาสที่จะกดดันทองคำให้ย่อลงมีค่อนข้างสูงค่ะ
นะครับก็ต้องติดตามดูนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับราคาทองคำนะครับที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำในเช้าวันนี้นะครับมีการปรับ ประกาศแล้ว2ครั้งนะครับครั้งล่าสุดนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก50บาทรวมแล้วนะครับตอนนี้ทองคำแท่งซื้อที่รับซื้อที่บาทละ 19,200 นะครับและขายออกที่บาทละ 19,300 บาทนะครับราคา